โรงเรียนริมป่าคาประชานุเคราะห์ นามไพเราะสวยเด่นเป็นสง่า ดอกพวงแสดสีส้มแสนงามตา เคียงคู่มาโรงเรียนเริ่มแต่เดิมที ตั้งตระหง่านเคียงน่านน้ำดูล้ำค่า สร้างศิษยาหลายรุ่นเป็นศักดิ์ศรี อยู่ใต้ธงสีดำเหลืองเรืองรองดี เขียวขจีด้วยแมกไม้สารพัน เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม ระเบียบวินัยนำเป็นคำขวัญ มีปรัชญาของโรงเรียนมายืนยัน คำคำนั้นปัญญาปัจโชโต มีความหมายปัญญาเป็นแสงสว่าง สิ่งนำทางให้ศิษย์เดินอย่างสุโข ให้รู้ถูกรู้ผิดก่อนเติบโต ให้ฉลาดไม่โง่เขลารักการงาน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนมีอยู่ว่า ริมป่าคามีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นคนดีมีความสุขผู้เรียนเบิกบาน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ดี ภายในปี 2560 ต้องเสร็จสิ้น ตามปฏิทินที่วางไว้ไม่หลีกหนี เพื่อให้เด็กมีความสุขเป็นคนดี ตรงกับที่กำหนดไว้ให้เดินตามโรงเรียนริมมีคณะบุคลากร ทำการสอนและทำงานไม่คลั่นคล้าม ทำหน้าที่ของตนทุกผู้นาม พยายามมุ่งมั่นเพื่อศิษย์ตน คือผอ.เฉลิมศักดิ์ อุ่นอกพันธ์ ท่านขยันเป็นคนดีมีเหตุผล ขอแนะนำอีกท่านณัฐมน ซึ่งเป็นคนขับเคลื่อนวิชาการ ครูภาสิกาภาษาไทยชั้นป.5 ครูรัตนาสอนนักเรียนได้ฉะฉาน ครูประทินสอนคอมและการงาน ครูประสิทธิ์เชี่ยวชาญด้านกีฬา ครูอรุณีสอนคณิตมาแต่ไหน ครูสดใสอยู่ป.2 เก่งนักหนา ชั้นป.1 ก็มีครูจันทรา ครูศรีเรือนเก่งภาษามานานปี ครูรัชนูอยู่ชั้นอนุบาล ครูกาญจนามาช่วยงานขมันขมี คล่องแคล่วเก่งต้องยกให้ครูกัญญาวี ครูวุฒิชัยก็มีดีอยู่ในตัว ครูชัยพรสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ความสามารถมีไม่น้อยอยู่ในหัว ธุรการรัตนพรมาเต็มตัว งานแม่ครัวแม่ผันคนกันเอง สุรการพานโรงคนหนุ่มนั้น ศิวนันท์แม่บ้านทำงานเก่ง ทั้งหมดนี้ร่วมงานกันอย่างรีบเร่ง คนกันเองเอื่อยอ้างคำจำนันจา เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ขอน้อมนบยินดีต้อนรับยิ่ง โรงเรียนขอน้อมรับด้วยใจจริง ถือเป็นสิ่งภาคภูมิใจในทรงจำ โรงเรียนจัดส่งเสริมสุขภาพ เพราะเราทราบความสำคัญอันเลิศล้ำ เรื่องสุขภาพต้องใส่ใจและจดจำ ช่วยกันทำเพื่อความสุขของเด็กไทย แนวการจัดได้ทำเป็นองค์ประกอบ ด้วยเห็นชอบตามหัวข้อแถลงไข องค์ประกอบข้อที่1จำขึ้นใจ นโยบายของโรงเรียนเพียรพยายาม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการทำงานคู่ รวมทั้งผู้ปกครองช่วยตอบถาม แล้วจัดสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม ให้เป็นแหล่งเอื้อตามความต้องการ พัฒนาสุขภาพสุขบัญญัติ ช่วยขจัดโรคภัยตามคำขาน ยังคุ้มครองผู้บริโภคเป็นกิจการ และส่งเสริมบริหารจิตกายา พัฒนาระบบการเรียนรู้ เน้นเข้าสู่จัดการเรียนการศึกษา สุขภาพของผู้เรียนเป็นอัตตา รวมบุคลากรทั้งหมดของโรงเรียน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย แล้วขยายปฏิบัติสู่งานเขียน เป็นลายลักษณ์ให้ศึกษาด้วยภาคเพียร ให้นักเรียนทุกคนสุขภาพดี องค์ประกอบข้อที่2เราต้องการ บริหารจัดการให้สุขี ในโรงเรียนทำโครงการเป็นอย่างดี ส่งเสริมที่สุขภาพตามขั้นตอน จัดองค์กรรับผิดชอบต่อหน้าที่ โครงการนี้มีครูเป็นผู้สอน มีผู้นำนักเรียนเป็นองค์กร เจ้าหน้าที่มาร่วมสอนร่วมมือกัน ได้มีการนิเทศติดตามผล ด้วยทุกคนร่วมมือเพื่อสานฝัน แล้วสรุปออกมาอย่างครบครัน นำการนั้นไปพัฒนาก้าวหน้าไกล องค์ประกอบข้อที่3สำคัญมาก ดูได้จากงานที่ทำดีไฉน ทั้งโรงเรียนและชุมชนต่างเข้าใจ ร่วมทำงานอย่างน้อย1โครงการ มีทั้งหมด5ขั้นตอนตามที่กล่าว คือวิเคราะห์เรื่องราวแล้วประสาน มาวางแผนต่อไปดำเนินการ ตรวจสอบผ่านแล้วปรับปรุงเพื่อพัฒนา องค์ประกอบข้อที่4ดีทุกด้าน มาตรฐานสุขาภิบาลต้องศึกษา สิ่งแวดล้อมต้องดีตลอดเวลา ไม่ให้น้ำขังคาภาชนะใด ให้ปลอดจากลูกน้ำและยุงลาย ทุกคนคลายกังวลสุขสดใส บรรยากาศในโรงเรียนต้องปลอดภัย พร้อมทำให้การศึกษาพัฒนาดี องค์ประกอบข้อที่5มาอีกด้าน บริการอนามัยโรงเรียนนี้ ได้คุณหมอมาตรวจให้น้ำใจดี นักเรียนที่มีปัญหาพาสุขใจ เรื่องช่องปากหัดเยอรมันวัณโรค ฉีดวัคซีนไม่โศกเศร้าโรคจักหาย บาดทะยักโปลิโอก็จักคลาย โลหิตจางก็มลายหายไปพลัน องค์ประกอบข้อที่6อยากเฉลย นักเรียนเคยได้เรียนมาอย่าหุนหัน สุขศึกษาในโรงเรียนผ่านนานวัน ฝึกทักษะเรื่องนั้นๆจากที่เรียน การรักษาความสะอาดของร่างกาย การล้างมือแบบง่ายๆไม่ผิดเพี้ยน การเลือกซื้ออาหารที่เคยเรียน ด้วยภาคเพียรเพราะต้องเสริมเพิ่มปัญญา ไม่รับประทานอาหารสารอันตราย ดูง่ายๆที่เรียนเพียรศึกษา ให้หลีกเลี่ยงสารเสพติด บุหรี่สุรา รู้จักยาที่เป็นอันตราย การพนันเที่ยวเตร่เร่หาเรื่อง ไม่สิ้นเปลืองด้วยใช่เหตุโปรดขยาย ทำจิตใจให้สงบสุขสบาย จะปลอดภัยในชีวิตคิดแต่ดี ไม่ไปอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยง รู้จักเลี่ยงเรื่องจะเกิดให้หลีกหนี จัดกิจกรรมในโรงเรียนสุขภาพดี ต้องแปรงฟันตามหน้าที่ทุกวันไป ให้รักษาความสะอาดทั้งร่างกาย สุขสบายปราศจากโรคไหนๆ ไม่เป็นเหาไม่เป็นเห็บให้เจ็บใจ โรงเรียนได้ทำทุกสิ่งมาทั้งปี องค์ประกอบข้อที่ 7 เป็นมาตรฐาน โภชนาการที่ปลอดภัยให้สุขี มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ดี หากใครที่เกินเกณฑ์ต้องปรับปรุง ได้รับยาเม็ดเสริมยาธาตุเหล็ก ถ้าตัวเล็กให้ดื่มนมเพิ่มความสูง เสริมไอโอดีน อาหารครบ สิ่งบำรุง โรงเรียนมุ่งมาตรฐานโภชนาการ องค์ประกอบข้อที่ 8 ที่ประสาน บริการอนามัยตามประสงค์ สถานที่อุปกรณ์ต้องมั่นคง เพื่อรณรงค์นักเรียนออกกำลังกาย ได้มีการทดสอบสมรรถภาพ ตามที่ทราบปีละครั้งคือเป้าหมาย ต้องผ่านเกณฑ์ที่ตั้งจึงจะได้ ซึ่งร่างกายแข็งแรงตามต้องการ ส่วนนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ต้องแก้ไข ครูต้องให้คำปรึกษาต้องประสาน ผู้ปกครองถึงเรื่องโภชนาการ เพื่อให้ผ่านตามเกณฑ์ให้สมดุล องค์ประกอบข้อที่ 9 ต้องทำซ้ำ คือให้คำปรึกษาสนับสนุน ต้องคัดกรองนักเรียนคอยเกื้อกูล คอยช่วยเหลือเจือจุนกันต่อไป ต้องระวังนักเรียนมีความเสี่ยง ให้หลีกเลี่ยงปัญหาคอยแก้ไข พร้อมร่วมมือผู้ปกครองด้วยเต็มใจ มากเกินไปส่งต่อเพื่อเยียวยา องค์ประกอบข้อที่ 10 ที่มาเพิ่ม การส่งเสริมสุขภาพและรักษา บุคลากรในโรงเรียนตลอดมา จัดให้มีแหล่งศึกษาในหน่วยงาน มาตรการป้องกันสูบบุหรี่ ในพื้นที่ปลอดแอลกอฮอล์ในสถาน บุคลากรเข้าร่วมกิจการ ส่งเสริมสุขภาพตามแผนงานในโรงเรียน กล่าวมาครบทั้ง 10 องค์ประกอบ ตามเห็นชอบของทุกฝ่ายได้ขีดเขียน เป็นลายลักษณ์เอาไว้ให้โรงเรียน ปฏิบัติด้วยภาคเพียรตลอดมา ถ้ามีข้อบกพร่องช่วยชี้นำ ขอจำคำมาแก้ไข มาศึกษา เพื่อเด็กน้อยจะได้ไร้โรคา สร้างคุณค่าแก่ตนเองและชุมชน
เป็นนักเรียนต้องพาเพียรเรื่องเขียนอ่าน รักการงานใฝ่เรียนรู้ดูกล้า คุณลักษณ์ควรได้แปดประการ ต้องเชี่ยวชาญทุกข้ออย่าท้อใจ คือรักชาติรักศาสตร์รักกษัตริย์ ต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นนิสัย มีระเบียบเรียบร้อยดีมีวินัย รู้จักใฝ่เรียนรู้เคียงคู่กัน ดำรงอยู่อย่างพอเพียงเลี่ยงการซื้อ ให้ยึดถือต่อไป ให้ขยัน มุ่งมั่นใน การทำงานทุกๆวัน อีกหนึ่งนั้นก็คือรักความเป็นไทย ให้มีจิตสาธารณะการกุศล ถ้าทุกคนทำได้ตามเงื่อนไข จะเป็นสุขไร้ทุกข์ทั้งกายใจ เรา เด็กไทยต้องทำได้ไม่ยากเย็น โรงเรียนริมขอรวมด้วยช่วยสืบสาน8 ประการคุณลักษณ์อย่างที่เห็น เรานักเรียนต้องอุทิศและบำเพ็ญ ตามจุดเน้นที่ให้มา อย่างรอรี คือรักชาติรักศาสตร์รักกษัตริย์ ต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นนิสัย มีระเบียบเรียบร้อยดีมีวินัย รู้จักใฝ่เรียนรู้เคียงคู่กัน ดำรงอยู่อย่างพอเพียงเลี่ยงการซื้อ ให้ยึดถือต่อไป ให้ขยัน มุ่งมั่นใน การทำงานทุกๆวัน อีกหนึ่งนั้นก็คือรักความเป็นไทย ให้มีจิตสาธารณะการกุศล ถ้าทุกคนทำได้ตามเงื่อนไข จะเป็นสุขไร้ทุกข์ทั้งกายใจ เราเด็กไทยต้องทำได้ไม่ยากเย็น โรงเรียนริมขอรวมด้วยช่วยสืบสาน8 ประการคุณลักษณ์อย่างที่เห็น เรานักเรียนต้องอุทิศและบำเพ็ญ ตามจุดเน้นที่ให้มา อย่างรอรี